สวัสดีครับ กระผมนายศิริพันธุ์พิทักษ์วาวีนะครับ ตำแหน่งผู้จัดการไร่ชาวาวีที่จังหวัดเชียงรายนะครับ จดทะเบียนในเชิงรูปแบบทะเบียนพาณิชย์นะครับกำลังยื่นจดทะเบียนนิติบุคคลครับ ไร่ชาวาวีของเรานะครับผมประกอบธุรกิจเกี่ยวกับผลิตใบชาอบแห้งนะครับ เราดำเนินธุรกิจมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ นะครับ โดยคุณพ่อพินิจพิทักษ์วาวีนะครับ โดยใช้องค์ความรู้ของตัวเองนะครับ ร่วมกับนักทำชาชาวยูนานในประเทศจีนนะครับ และร่วมกับนักวิชาการจากชาวไต้หวันนะครับ ร่วมกันพัฒนานะครับ ผลิตใบเมี่ยง จากต้นชาพื้นเมืองในบนดอยวาวี ปรับเปลี่ยนไปสู่การผลิตใบชาผูเอ๋อเพื่อเพิ่มมูลค่าของตัวใบชานั้นขึ้นครับ ปัจจุบันผลิตใบชาอยู่ สอง สายพันธุ์นะครับ มีสายพันธุ์ชาอาสามแล้วก็สายพันธุ์อุหลงก้านอ่อน เราผลิตชาขายทั้งในและก็ต่างประเทศด้วยครับ โดยต่างประเทศนั้นนะมีส่งไปจีนนะครับ อเมริกานะครับ ยุโรปฝรั่งเศสเป็นต้น ผลิตภัณฑ์ของเราทุกตัวได้รับมาตรฐาน อย.ครับ ได้รับฮาลาลนะครับ แล้วก็ได้รับระบบออร์แกนิก เอส ดี จี พี จี เอส นอกจากนี้นะครับ เรายังได้ โอท็อป ห้า ดาวติดต่อกันหลายปีครับ และในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาชาแดงอัสสัมหรือว่าอัสสัม Black Tea ของไร่ชาวาวีเรานะครับผมได้รับรางวัลเหรียญเงินนะครับ จากเมืองซือปี้ณประเทศจีนในรายการ
International Black Tea Competition.
มีใบชาแดง เก้าสิบเก้า ตัวจากทั่วโลกร่วมเข้าประกวดครับผม เนื่องจากเราดำเนินการเกี่ยวกับการผลิตชาเนี่ยมามากกว่า หกสิบ ปี เรามีโรงงานมีเครื่องจักรนะครับที่พร้อมที่จะผลิตชาได้แทบทุกตัวนะครับ อาทิเช่น Black Tea นะครับ ผูเอ๋อ Tea นะครับ อูหลง Tea หรือ Green Tea ครับ ในปัจจุบันเทรนด์สังคมนะครับให้ความสนใจเกี่ยวกับการดื่มกินที่เพื่อรักษาสุขภาพมากขึ้น โดยเฉพาะการดื่มกินที่ผู้คนให้ความสนใจในเรื่องของความสะอาดในการผลิต ไปจนถึงนวัตกรรมที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องด้านอาหาร ที่สามารถที่จะดึงคุณประโยชน์และก็สารอาหารออกมาได้อย่างครบถ้วน ผลิตภัณฑ์จากไร่ชาวาวีเราเป็นใบชาอบแห้งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องดื่มที่ได้รับการรับรองจากงานวิจัยหลายด้านนะครับ ว่ามีคุณประโยชน์ต่อร่างกายครับ แต่เนื่องด้วยภาพจำของผู้บริโภคนะครับ ว่าการดื่มชาเนี่ยต้องเป็นเฉพาะผู้สูงอายุเท่านั้น จึงทำให้การสื่อสารและการนำเสนอต่อผู้บริโภคใหม่ๆเนี่ยยังมีความยากลำบากอยู่ครับการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยแก้ปัญหาเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ซึ่งทางไร่เรามีความสนใจที่จะทำผลิตภัณฑ์ใบชาเป็นแบบเม็ดฟู่ครับ หรือ Effervescent Formula Supplement จุดเด่นของการทำเครื่องดื่มชาให้เป็นในลักษณะแบบเม็ดฟู่ นอกจากทั้งสะดวกไม่ว่าจะดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็น ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์มากมาย ซึ่งตอบโจทย์คนรุ่นใหม่แล้ว ยังแก้ปัญหาการดื่มชาร้อนที่มักจะพบเสมอนะครับ เช่น น้ำเยอะไป ใส่ชาเยอะไปหรือน้อยไปนะครับ แล้วก็อุณหภูมิน้ำที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งปัญหาเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะส่งผลต่อรสชาติเป็นอย่างมาก จึงทำให้นักดื่มชาทั้งหลายนะครับ เปลี่ยนใจยกเลิกการดื่มชาร้อนหรือว่าเปลี่ยนไปดื่มอย่างอื่นแทน ผู้บริโภคที่ดื่มชาในลักษณะเม็ดฟู่นะครับทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมสารอาหารที่อยู่ในชาได้ง่ายกว่าครับ เนื่องจากสารละลายในเม็ดฟู่นะครับจะแตกตัวก่อนที่จะเข้าสู่ร่างกาย จึงทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถดูดซึมได้ทันที จึงถือเป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจที่เราสามารถนำเสนอให้กับผู้บริโภคได้ครับ หากทางไร่ชาของเรามีโอกาสได้เข้าถึงโครงการนี้นะครับ ทางไร่ชาก็สามารถที่จะเข้าถึงนวัตกรรมเทคโนโลยีที่กล่าวมาข้างต้นครับ สามารถผลิตลายอื่นๆได้มากกว่าเดิมด้วยครับนำมาต่อยอดในกิจการในอนาคตได้ นอกจากนี้นะครับ การนำเทคโนโลยีมาต่อยอดในเรื่องของภาคการเกษตรเนี่ยเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าทางด้านการเกษตรอีกด้วยครับ เป็นการส่งเสริมและดึงดูดเกษตรกรรุ่นใหม่ครับ เพื่อเป็นการพัฒนาเกษตรกรนะครับ ให้ทัดเทียมนานาประเทศในอนาคตครับ อย่างไรแล้วทางไร่ชาวาวีขอขอบพระคุณหน่วยงานองค์กรที่เกี่ยวข้องนะครับ รวมถึงบุคลากรอาจารย์ และก็พนักงานทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในโครงการนี้นะครับ ขอขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ